วิธีไล่ยุงนะคะแบบปลอดภัยไร้สารเคมีเหมาะมากๆเลยสำหรับบ้านไหนนะคะที่มีเด็กอ่อนหรือว่าคนชราหรือว่าใครแพ้ยากันยุงนะคะลองสมุนไพรสูตรนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะนั่นก็คือกระเทียมใช้กระเทียมจีนหัวใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะแกะออกจากหัวให้เป็นกลีบๆนะคะไม่ต้องเอาเปลือกออกเนาะจากนั้นก็ใช้ครกตำให้พอช้ำๆไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะให้ช้ำๆแตกๆเหมือนในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะจากนั้นเราก็ทำการตักออกใส่ถ้วยได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะใส่น้ำส้มสายชูปริมาณน้ำส้มสายชูเราก็ใส่ให้ท่วมตัวกระเทียมของเราได้เลยค่ะกระเทียมกับน้ำส้มสายชูนะคะเมื่อยุงได้กลิ่นยุงจะหนีหายแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะก็เอาไปวางไว้ตามซอกตามมุมนะคะที่มียุงอยู่เยอะๆนะคะเดี๋ยวแค่เลยจะเอาไปไว้ใต้ซอกโต๊ะทำงานนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะทดลองดูนะคะอีกหนึ่งวิธีในการไล่ยุงให้หนีหายยุงไม่ตายค่ะ